ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ต้อนรับน้องๆนักแสดงนะครับ ประจำรายการช้างกายกรรมด้วยนะครับพบและสัมผัสกับความน่ารักของน้องช้างน้อยแสนรู้นะครับ
ช้าง นับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความฉลาดในเรื่องของการเรียนรู้และความจำเป็นอันดับต้นๆของโลก
เป็น
และในท่ามกลางวันเวลาอันคึกคักเริงร่า ขอนำทุกดวงตา ทุกดวงใจ สัมผัสความสามารถของช้างสุรินทร์จากการฝึกฝนร่วมกันด้วยดวงใจแห่งรัก และผูกพันของควานช้างชาวสุรินทร์ณบัดนี้
ครับขอเสียงปรบมือดัง ๆ ต้อนรับน้องๆนักแสดงนะครับ ประจำรายการช้างกายกรรมด้วยนะครับ ซึ่งนะครับกิจกรรมแรกก็จะเป็นนะครับหมุนห่วงฮูลาฮูปแล้วก็รำวงนะครับ
Ladies and gentlemen, on the Act 3 is a life journey is the way the elephant science, showing the lovable and intelligence of our great giant friend.
นะครับนำโดยนะครับน้องอิลาคำแพงนะครับหมุนห่วงมาก่อนเพื่อนเลยนะครับตามมาด้วย นะครับน้องแก้วตา
Wait a minute. Ila Kampang and Gongkao, our superstar.
แล้วก็ชุดที่3นะครับน้องกะละมังครับผม
And we cannot go this show on without Nong Kalamang or Miss Bowl.
น้องสงกรานต์
Followed by Songkran.
น้องนำโชค
Next one, Nam Sho.
น้องจุ๊บแจง
Followed by Chupche.
น้องยอดทองปรบมือตามจังหวะเพลงให้น้องๆนักแสดงด้วยนะครับ ตามจังหวะเพลงฮูลาฮูปนี่ครับเป็นรายการโชว์แรกนะครับของปีนี้เลยครับ
One more round of applause, we appreciate it for all the elephants who are going to show their talent today. Ladies and gentlemen, now we are going to have the elephant round dance where we would like to welcome and invite all the tourists to come down on the stage and join the circle dance. Now this is your chance to go down to the showground to participate in the dance. Please.
ครับสำหรับท่านผู้มีเกียรตินะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่ท่านสนใจนะครับ อยากจะมาร่วมสนุกนะครับในการรำวงกับน้องช้างก็ขอเรียนเชิญได้ครับเรียนเชิญแม่แม่ FC ช้างด้วยนะครับผม
Now, one more time, this is your chance to participate in the dancing with the elephants together with taking photos. So please do not hesitate to go down to the showground and dance with the elephants. Now, this is your time.
ยกแอนย้ายก่อนครับช่วงนี้ครับหมุนห่วงฮูลาฮูปให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันก่อนครับได้ออกกำลังกาย ออกกำลังกายออกกำลังกายแล้วก็ออกกำลังกายก่อนครับผม
For sure, before dancing, we have to do a little exercise to stretch up our muscles, and the elephants are doing the hula hoop dance.
ครับสำหรับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่พร้อมแล้วนะครับที่อยากจะลงมารำวงกับน้องช้างนะครับเตรียมตัวเตรียมพร้อมได้เลยนะครับผม
Get ready to proceed down to the showground to join in a dance.
พร้อมกันหรือยังครับแม่แม่ FC จ๋า
Now, can I hear the voice who are ready to dance with the elephant? Can I hear your voice?
ตอนนี้น้องช้างเราพร้อมแล้วนะครับเก็บอุปกรณ์เก็บฮูลาฮูปแล้วนะ เอารอแดนเซอร์อยู่รอแดนเซอร์อยู่
Now we're waiting for the dancers with the elephants. Now they are putting away the hula hoop dance. Now they are ready to dance. So don't hesitate to go down the stage and dance with the elephant.
เรียนเชิญครับ1 ปีมีครั้งเดียวที่ท่านจะได้มารำวงกับช้างน้อยแสนรู้ครับเอามาแล้วฝั่งนู้นมาแล้วครับมาแล้วจ้าเชิญครับเชิญครับผม
สงสัยเราต้องหาผู้นำก่อนนะครับผม We need to find the leaders first.
เอาเรียนเชิญครับท่านที่อยู่ขอบสนามนะฮะริมสนามมาเลยครับรำวงช้างน้อย
Now, ladies and gentlemen, the dance floor is ready for you to come down and join the dance with the elephant. Inviting everyone to the dance on the showground to dance with the elephants.
น้องช้างก็รำไปด้วยนะเห็นไหมน้องช้างรำด้วยนะ
ไม่ว่าน้องช้างพิธีกรก็เต้นด้วยนะครับตอนนี้ครับ
พิธีกรก็รำไปด้วยครับเต้นไปด้วย
หัวข้อเขาไม่อำนวยเท่าไหร่แต่ก็จะเต้นนะครับ Alright, now once again, now this is your time to get close to the elephant. Come and join them with dancing.
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้ลงมาสัมผัสกับบริเวณลานแสดงที่กว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้
Once in a year, the greatest show of Surin people, the Dancing with Elephant. You cannot find time to dance with elephant except these 2 days only, Saturday and Sunday. So please don't hesitate to go down onto the showground and dance with them.
มากันเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้มากันเรื่อยๆแล้วนะครับ ถ้านับจำนวนแบบไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะครับดูข้างบนเนี่ยโอ้โหคึกคักมากเลยครับรำวงช้างน้อยครับ
Now let's come and join dancing with elephants. We have for about 5 minutes for you to dance.
เรามีเวลาไม่มากเท่าไหร่นะครับผมที่จะให้ท่านนะครับได้ลงมาร่วมสนุกนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบๆหน่อยกันแล้วกันครับผมเดี๋ยวตั๋วหมดครับเดี๋ยวตั๋วหมดครับ
The time is running out right now, so once again invite everyone to join in and participate in the elephant dancing.
ญาสุรินทร์ภักดีศรีไลลงจางว่า ไปบ่
Shit,
ไปบ่
shit.
ไปบ่ไป
Ah.
ให้มารำวงกับช้างนะครับ
บ่ไปบ่
ไม่ใช่มาถ่ายรูปกับช้างนะคร
ไปที่ไหน ไปั
บรำวงครับรำวงครับ
ไปบ่ ไปเนาะ รูปล้อมาดแม่นแท้นอ แบบน้องบองสนใจบ่
Now, as you can see, the example of circle dance already.
สาวเรนผู้ เนียมละอออยากชวนคุณลอไป เที่ยวเมื
Now you have to do the dancing with the elephant too.
องสุรินทร์
Dance in the circle around the elephant.
ไหนไม่เห็นนางรำเลยครับ เห็นแต่นางเดิน <laughs> โอ้เอาพอแล้วแหละครับ ผมลงไปเยอะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวช้างออกไม่ทัน เดี๋ยวท่านเดินออกไม่ทันนะ
Be careful when you proceed to the elephant.
เอา
Make sure you go into the front. Do not go into the back of the elephant, as they can see you. You have to be especially very careful. Proceed only in front of the elephant. Do not go behind the elephant, please.
ลงมาแล้วนะครับ ระวังที่นั่งของท่านหายนะครับผม
บอกมีแฟนนะหรือยัง
Make sure your seats stay the same.
บอกมี แฟนนะหรือ ยังถ้ายัง
Otherwise, when you come
เอามา
บอก
back, your seat will be stolen.
ลำครับมาลำ
เป็นไห้
มาเต้นมาลำครับไม่ใช่ให้ยืนถ่ายรูปนะครับ
สลันบองจนเจอใจ
ผม
สลันบองจนเจอใจอยากเป็นสะใภ้
<laughs> ผิดคอนเซปต์แล้วงานนี้
Now, this is the dance
อายแท้เด้
show. This is not the picture time yet, so please go down there and dance with the elephant.
โอ้เห็นภาพบรรยากาศเป็นรู้สึกมีความสุขนะครับ
เอามา
มีความสุขนักท่องเที่ยวอยากจะลงมาร่วมสนุกกับช้างด้วย
พี่น้องสุรินทร์
อยากจะมาถ่ายรูปด้วยนะครับ
ไปกิน
โอเค
จะพาอาย
ขอเรียนเชิญ
As
ซองจะห้องมาน้องสินั้นไปขี่จังได
ทุกท่านครับเชิญครับนั่งประจำที่เดิมครับ นั่งประจำที่เดิมน้องช้างออกแล้ว